สวัสดีครับผมPUNPUNครับ Channel นะครับตอนนี้เราจะไปทริปอะไร
จับไป
ไปที่ภูผาม่าน
ที่ไหนอ่ะ
จับ
ที่ขอนแก่น
โอ้ไปนอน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 
ว้า วว้าวว้าวว้าว
จะตั้งแคมป์กับใครบ้าง
แล้วก็มีไอเด็กแสบนะครับเขา
มีสมาชิกมีใครบ้างครับ
นี่นี่มีคนนี้คนนี้แล้วก็คนนี้แล้วก็คนนี้
ฉันลบขอแหละเล่
แล้วพวกคืนด้วยนะฮะ
จะตัดคลิปยังไงไม่ได้
ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้
ไปดูเลย
นี่ครับและผมจะมาเพิ่งแนะนำตัวตุ๊กตาของผมช่างเพื่อน
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อะไร
นี่นี่ก็มีนะ
นี่ครับคือตุ๊กตาของน้องผมที่กระต่าย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ว้าวดูดิเขียว
โอเคเจอกันที่
เจอกันที่ภูผาม่านครับบ๊ายบาย
อาจจะเจอกันที่ปั๊มเชล
ถึงไงแล้วอ่ะเริ่ม
สวัสดีค่ะตอนนี้เราถึง ภูผาม่านแล้วค่ะตอนนี้เรามาที่พักลานกางเต็นท์ สวัสดี นี่ก็ป้าเอ๋ผมเองนะครับ เราจะมาแนะนำตัวเขากัน
ก็เอ๋เอาของดูดตัวนี้ได้ไง
เขาอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นภูผาม่าน
อืม มีลานละ
มันคือภูผาม่านใช่ไหม
มีลานชมวิวด้วยหอคอยชมวิว
ใช่ครับโอ้นี่เข้ามาแล้วครับผม นี่ครับนี่ มาแล้วครับ แนะนำตัว
จับหน่อย
ตัวละครคนใหม่ป้าเอนะครับโอ้ยอย่าน้องอย่าจับอี แนะนำตัวหน่อยครับตอนนี้กำลังอัดคลิปนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ป้าเขินป้าเขิน ตรงนี้แหละเนาะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับอัดคลิปอยู่
ไอคลิปอะไร ลงยูทูบเหรอ
เข้ายูทูบ นะครับเนี่ย
อุ้ย
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ฝนค่ะ
โอ้คนนี้สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
พี่โฟครับ
อัดคลิปได้จับลง ยูทูบ ด้วย
โอ้โหไม่เป็นไร
อันนี้เรื่องจริงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวคุณจะได้ดูคลิปผมนะครับ search ช่องPUNPUN Channel นะครับตื้อๆผมหน้าอะไรอ่ะ
ครับผมมันจะได้ ถาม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 ไม่ใช่
อ๋อมีคนถ่ายคลิปเรา
นี่เท่านี้เหรอครับ
สวัสดีครับลูกชายอัดคลิปเข้ายูทูบคนนี้เขาชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงชัยครับลุงชัยครับเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บ
ทั้งนี้ญาติ ต่างคนกับต่างในสูตรแล้วครับ บอแม่นหมายถึงที่ว่าเขาอันนี้เป็น
ถ้าถ้า ถ้า อันนั้นถ้าเขาถ้าชัดนี่
ครับ
อันนี้เขาล้อมันออก
อ๋อยื่นหมดเลยครับเสาไฟบ่ครับ อ๋อ
บ่บางเทีมันก็มาทั้งนี้แหละแล้วแล้วถ้ามัน
โอ๊ยมันไม่รู้โอ๊ยน่ากลัวจัง
ยังกับแมงหวี
ไปเข้ามา นี่ไงแล้วตั้มถ่ายไปนี่ไง
นี่ไง มันแมง น่ากลัวเนาะ ใช่ แต่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
นี่นี่มานี่ เฮ้ยเดี๋ยวมาตรงนี้นี่
แต่นี่คือค้างคาว พี่อยากไหมค้างคาวผูกเขากินของตามเหรอ กินเลยกินเลย
อ่ะถือหน่อย
อ๋อ
พี่ปันซูมให้หน่อย
น่ากลัว ปกติเห็นแต่หมาหมูนี่เขาเข้า ไปครั้งนึงในชีวิตเนาะ ไม่คือน่ากลัวไหม
ลูกป้าหรือเปล่าคนนี้
จับไปวาดเอา โอ้โห อย่างกับเม็ดทรายเลยเนาะ
อุ้ยเราลืมเอามา โอ้ยมาแล้วบนหัวเราเลย
ต้องส่องทางไกล ไม่เอาไหมพ่อ
มีขี้ค้างคาว
พ่อมีกล้องส่องทางไกลเอาไหม
ไม่เป็นไร ไม่ทันแล้ว
มันมันจะตกใส่หัว
ขี้ค้างคาว เจอขี้เต็ม
โอ้นี่ไง อันนี้เรามาเข้าห้องนี้ก็ได้ สวัสดีครับ เรามาดูค้างคาวครับผม มาไปมานี่เร็ว
ร้อยล้านตัว
ค้างคาวครับนี่ เป็นฝูงเลยครับ ปันหันมาบอกกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับ
แมทธิวมาบอกกล้องหน่อยเร็ว
นี่คือข่าวด่วนข่าวด่วน มีค้างคาวกลุ่มใหญ่ทำลายล้างโลก ตอนนี้มันจะมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ปฏิบัติการ เอฟ บี ไอ
แมทธิวเห็นกล้องไหมลูกแมทธิว
เพื่อจัดการเอฟ บี ไอ
แมทธิวช่องแมทธิว Channel เร็วสวัสดีครับเร็วช่องแมทธิว
ไฮ
Channel ครับเร็ว
แต่กิน
อู้เยอะแยะเลย
แม่ครับเหยียบหน่อยครับ
ว้าว
โอ้ยค่อยๆกินลูก โอ้มีเสียงด้วย
อุ้ยทำไมเยอะขนาดนี้อ่ะ
อร่อยไหม ค่อยๆกินลูก
อุ้ย
โอ้
โอ้ยมาทางนี้แล้ว
ย
แมทธิวดูดิ
ตั้มอันนั้นพระอาทิตย์
อืมมันก็มีไปทางนั้นอยู่นั่นไง กลาง
อันนี้มันออกหากินใช่ไหมนี่
ใช่มันหากินตอนกลางคืน
พระอาทิตย์ตกนี่แล้วมันข้ามเลยใช่ไหม
ทำไมพวกสัตว์มันต้องหากินตอนกลางคืนหมดทุกตัวเลยเว้ย มันชอบเหรอพ่อ
มันชอบมันก็มีบางส่วนที่หากินกลางคืน
ผมรู้อยู่ ส่วนใหญ่เป็นพวก ส่วนใหญ่เป็นพวกตัวสีดำ เพราะมันจะสามารถอำพรางตัวให้มันเข้ากับความมืดได้จระเข้ชนิดหนึ่งในอเมซอนก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน เพื่ออำพรางตัวและกินสัตว์ขนาดเสือชีจ้างโดนมันกินเลย
อืม ถูกต้อง
ว้าว
อืม
พอจ้ำพอ จระเข้จะพาตัวอยู่ในนี้เพราะน้ำมันสีเขียวแล้ว
เออใช่ใช่มันจะเฮ้ยน่ากลัวมากเลย
ยืด
อืม
พี่บอกว่าข้างหน้ามันสี
เย่
พูดก็เลยบอกว่า อุ้ยดูเป็นสายเลยอ่ะดูบางทีมันก็สยดสยองเนาะ
เธออยู่ตลอดเรื่องอะไร
ถ้ามันเหมือนแบบว่าถ้ามีไปยืนตรงนั้นมันโดนลุมแบบรึบเลยอ่ะ เนี่ยฟัน
เพิ่งถือไป
การบินด้วย
ใช่
มาลูกมาลูกครับไหนของพ่อ ไหนแก้วพ่อ
ขอ
นี่แก้วพ่อที่สับจะครับ
ขอกิน
ไม่
เอา
แต่พอไกลผมอะ
ไม่กินแล้ว
โอ้มันวิ่งเข้าไปฉกกินค้างคาว
นกนี่นะ
เป็นเหยี่ยวเลยเปล่า
เอาปันเอาผิดอันนี้มีมีลูกจัก
เอาก็ปันไม่เอาอะไรไง
ในนี้ไม่รู้จัก
ปันไม่เอาอะไรนี่ของตั้ม
อะไรแม่เอ้ยเขาไม่กินลูกจาก จากเธอไปทำให้เราโศกมันเป็นลูกเห็นเขาไม่เคยได้
สวัสดีครับดิแมทธิว Channel น้องหนูก็ต้องพูดช่วงหนูไง สวัสดีครับพบกับแมทธิว Channel
ไม่ดูเซ็กเส้นเหรอ
บอกเขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเร็ว
ให้ดอกไม้ด้วยกันก็ต้องกินของกินอาหารด้วยกันสินั่นแหละดีละ สองคู่รักนี่ อายไม่ยั้ง
ครับบอกแล้วช่องแมทธิว Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย พูดด้วยครับพูดด้วย น้องทิวอยู่กับช่องพี่ปันครับ
ใช่ครับเขาใช้เครือข่ายเขาเขาเขาใช้เส้นครับเขาเส้นเอา เห็นค้างคาวไหมครับ ไม่เห็นเลยอ่ะมันมืดอ้ายอย่าจะตกอยู่
แมทธิวครับ
ตกขึ้นมาห้ามโทษผมนะ
ครับลูกครับ
อืมอ๋อ
บี บีบี
สวัสดีครับ
แม่แม่โอ้ย
อืม
แล้วตอนกลับเข้ารังกี่โมงอ่ะมีใครรู้ไหม
ตอนเช้า
เขามาดูอีกไหม
เอาไหมเออ อืม